เรื่องจำนำข้าวนี่นะที่ IMF เสนอยกเลิกจำนำข้าวเนี่ย
ครับ
อาจารย์เห็นว่าเป็นด้วยไม่เห็นด้วยฮะ
คือคือก็เป็นเป็นข้อสังเกตนะผมว่าจริงๆคืออ่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพิจารณาในมุมไหนนะครับ การที่เขามีข้อสังเกตก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ
บางประเด็นคือแน่นอนนโยบายทุกนโยบายก็คงจะไม่มีนโยบายใดสมบูรณ์ทุกประการนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีบางฝ่ายตั้งข้อสังเกตขึ้นมาก็น่าจะลองพิจารณาดูนะครับ
ครับ
นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องเป็นสิทธิของรัฐบาลที่จะปรับหรือจะดำเนินนโยบายต่อไปอย่างไรนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยครับนโยบายก็มีทั้งจุดจุดเด่นก็มีจุดอ่อนก็มีนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยครับวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อที่จะดูแลภาคการเกษตรของเรา ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ที่เป็นชาวนาก็ประสบปัญหาอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะแก้ปัญหาเรื่องของรายได้ของเกษตรกรนะครับ ซึ่งถ้าสามารถแก้ได้ก็จะช่วยให้เป็นกำลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ
ครับอาจารย์ข้อเสนอของ
เพราะฉะนั้นแน่นอน
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการก็ไปช่วยเหลือชาวนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยดูเหมือนว่า IMF เนี่ยจะเสนอให้ใช้วิธีการเอาเงินเนี่ยไปให้กับเกษตรกรให้กับชาวนาโดยตรงแทนที่จะผ่านโครงการรับจำนำข้าวอันนี้ข้อดีข้อเสียในมุมข้อเสนอของทาง IMF เนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะดีกว่าโครงการรับจำนำข้าวที่รัฐบาลทำอยู่ไหมครับอาจารย์ครับ
คือคือโดยหลักเนี่ยครับคือถ้ามองในเชิงทางวิชาการนะครับ การที่จะช่วยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนั้น การให้เงินเนี่ยก็จะตรงไปตรงมาและก็ดีสุดนะครับ เพราะว่าผู้รับเองได้เงินสดๆมาก็แน่ย่อมดีขึ้นแน่นอน
ครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิดในเชิงทฤษฎีแล้วเนี่ยการให้เงินเนี่ยจะนำมาซึ่งความพอใจของผู้รับเนี่ยสูงสุด เพราะผู้รับก็สามารถไปทำอะไรอย่างอื่นได้
อืม
แต่การที่จะถ้าจะดูหวังผลทางด้านการผลิตด้วยแล้วเนี่ยนโยบายอย่างอื่นมันจะช่วยอีกแบบหนึ่งนะครับแทนที่จะให้เป็นเงินสดๆนะครับ
ครับ
เพราะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ว่าเราจะทำเพื่ออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเกิดเราใช้นโยบายแบบนี้ก็คงต้องมีคู่ขนานไปอย่างเช่นเราอาจจะช่วยพัฒนาศักยภาพในการผลิตของชาวนาด้วยนะครับไม่ใช่เน้นเรื่องราคาอย่างเดียวอาจจะเน้นเรื่องคุณภาพด้วย
ครับ
เพื่อที่จะนำมาซึ่งคุณภาพของผลผลิตนะครับ และก็รวมทั้งคุณภาพข้าวที่ผลิตออกมาด้วย ซึ่งมันจะมีผลต่อการขายต่อไปนะครับ หลังจากรับประกันแล้วเนี่ยครับรัฐบาลซื้อมาแล้ว ในการขายต่อไปนั้นถ้าได้ค่าคุณภาพดีมันก็จะมีผลนะครับ เพราะตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่ขึ้นอยู่กับว่าจะมองในมุมไหนนะครับนะฮะ
ครับอาจารย์ข้อเสนอของ IMF เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานอะไรอาจารย์ทาง IMF ก็ห่วงเรื่องสถานการณ์การคลังของของประเทศไทยหรือว่าเขาเขาห่วงตรงไหนอาจารย์ที่นำมาสู่
คือคือโดยหลักเนี่ยครับ
แนวทางที่ว่านี้
IMF เนี่ยเขาจะดูเรื่องโดยหลักภารกิจหลักๆนี่ก็คือเขาดูเรื่องของอ่าชื่อจริงๆก็คือ International Monetary Fund จริงๆเขาดูเกี่ยวกับเรื่องของ เงินตราเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเป็นหลักนะครับ
ครับ
อันนั้นก็คือภารกิจของ IMF นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยแต่เขาก็จะมีฝ่ายวิชาการเขาก็จะมี working paper ออกมาเป็นระยะระยะมีการศึกษาทางวิชาการวิจัยด้านนั้นด้านนี้ ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะของการวิจัยนะครับ แล้วเขาก็อาจจะมีข้อสังเกตข้อเสนอแนะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับจะเห็นว่าก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน IMF นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูตอนปี สี่สิบ เนี่ย IMF เองเนี่ยก็คือเวลาเข้าไปช่วยประเทศใดก็ตามเนี่ยครับในตอนนู้นนะครับเขาก็จะเลือก pattern เดียวกันนะครับเขาก็จะมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลยครับที่ใช้กับเราตอนปี สี่สิบ ก็
คือยาแรงให้ยาแรงเลย
เขาไปให้มาแล้วกับประเทศอื่นก็คือเป็นยาเขาเรียกเป็นยายาสามัญหรือยามาตรฐานนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยบริบทของแต่ละประเทศนี่มีความแตกต่างกัน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เขาใช้ยาแบบเดียวกันเนี่ยมันจะรักษาโรคไม่ได้
อืม เพราะฉะนั้นฝ่ายรัฐบาลที่พยายามที่จะอธิบายบอกว่า
เพราะตรงนี้ก็เป็น
IMF ไม่เข้าใจเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย อย่างนี้เป็นเป็นข้อชี้แจงเป็นข้อตอบโต้ที่พอจะฟังได้ไหมอาจารย์
อันนี้ก็เป็นผมว่าอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลนะครับ เพราะว่า IMF เนี่ยครับเนื่องจากว่าเขาก็เป็นองค์กรระหว่างประเทศ เพราะนั้นเขาก็ดูแลภาพรวมๆ
ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าถ้าเราดูจากกรณีของ IMF ที่แก้ปัญหาตอนวิกฤตการณ์ค่าเงินของประเทศต่างๆในอดีต มักจะใช้โมเดลเดียวกันหมดเลย
ครับ
ซึ่งก็อาจจะประสบความสำเร็จในบางประเทศ และก็อาจจะไม่ประสบในบางประเทศ เพราะว่า
ครับ
บริบทไม่เหมือนกัน สังคมไม่เหมือนกัน วิถีชีวิตคนละอย่างนะครับ อย่างเช่นสังคมของประเทศในแอฟริกา สังคมในเอเชียก็คนละแบบ พฤติกรรมคนละแบบ วิถีชีวิตคนละแบบ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ใช้โมเดลเดียวกันก็ไม่น่าจะถูกต้องนะครับเพราะตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนอันหนึ่งของของ
ครับ ครับ
IMF นะครับ เวลาที่มาใช้ในการแก้ปัญหาในกรณีก็เป็นข้อจำกัดอันหนึ่งนะครับ
ครับ แต่ถ้าดูโครงการจำนำข้าวอาจารย์ถ้าข้อมูลจากธกสบอกว่าใช้เงินสี่ครั้งเนี่ยใช้เงินไป หกแสนแปดหมื่น ล้านนะซึ่งเกินวงเงินที่ตั้งไว้เนี่ย
ครับ
ห้าแสนล้านบาท อาจารย์มองว่าตัวเลขนี้เนี่ยเป็นเป็นตัวเลขที่ มันจะสร้างผลกระทบต่อการคลังของประเทศมากแค่ไหนครับ
คือถ้าเป็นจริงนะครับ คือถ้าเป็นแบบตัวเลข คือตัวเลขจริงๆเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยชัดเจนว่ามันเท่าไหร่
ครับ
ครับ
แต่ก็คงเชื่อว่าก็คือเราเรารับประกันในราคาที่สูงกว่าราคาตลาด และถ้าหากเราขายไม่ได้เนี่ยครับ แน่นอนมันก็จะมีส่วนติดลบอยู่
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดจะมองถึงตัวโครงการจริงๆเนี่ยครับ เราอาจจะต้องมองแบบนี้น่าจะชัดเจนกว่าก็คือว่า เราคงไม่มองเฉพาะโครงการรับซื้อมา เช่นตัวอย่างง่ายๆ รับประกันราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ทั้งที่ราคาตลาดสมมติเป็น หนึ่งหมื่นสองพันแล้วเวลาขายต่อไปเนี่ยอาจจะขายได้
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพัน ก็จะติดลบ สองพัน ต่อหนึ่ง ตันเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือมันดูเหมือนกับว่ามันมีตัวเลขทำให้การมองนี่ก็เลยอาจจะรู้สึกว่ามันขาดทุนหรือเปล่า
ครับ
แต่จริงๆถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าการที่เกษตรกรได้เงินไปเนี่ยเขาก็นำไปใช้จ่าย การใช้จ่ายของเกษตรกรนี่มันก็จะเป็นหมุนเศรษฐกิจ
ครับ
มันจะเกิดการขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นเราจะเอาตรงนี้มาบวกเข้าไปด้วยไหม แต่เราไม่น่าจะมองแค่ซื้อกับขายนะครับ ตรงนี้ซึ่งผมว่ามันยังมีผลอย่างอื่น
อืม
ส่วนที่ติดลบเนี่ยก็จริงครับ แต่ประชาชนเกษตรกรเขาได้เงินมาแล้วเขาก็ไปใช้จ่ายใช้จ่ายสองรอบสามรอบมันก็จะเกิดผลทางเศรษฐกิจกลับมาด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าถ้าจะดูจริงๆน่าจะเอาพวกนี้มาบวกก็จะดูว่าโครงการนี้คุ้มหรือไม่ แต่ถ้ามองการซื้อการรับประกันเสร็จแล้วไปขายต่อแล้วขายติดลบแค่นี้ผมว่ามันอาจจะแคบไปนะครับ
ครับ อืมฟันธงอาจารย์ตรงนี้เนี่ยคุ้มไม่คุ้มมาอาจารย์หรือว่าต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าเดินหน้าต่อยังไง
ครับ
คือคือคือผมว่าก็เพื่อที่จะให้ได้ผลเต็มที่นะครับ ก็ต้องบริหารจัดการให้ขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมองในเชิงของกลไกของการที่จะรับประกันแล้วแล้วจะไปขายต่อตรงนี้จะต้องมีมาตรการที่จะมาเสริมเพื่อช่วยให้กลไกของการตลาดการขายนี่น่าจะได้ดีกว่านี้นะครับนะ
ครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็คงต้องเน้นในภาคปฏิบัติมากขึ้นนะครับ
ครับอาจารย์เท่าที่
คือโครงโครงการนี้อาจารย์มองว่ายังไปได้แต่ว่าควรปรับกระบวนการบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า
ครับครับ ก็ก็ควรจะครับในภาคปฏิบัตินะครับ ผมว่าจริงๆก็คือ
ครับ
ทุกนโยบายก็ไม่มีความสมบูรณ์ตัวเองหรอกครับ เพราะนั้นก็คือสามารถปรับแก้ไขได้
ครับ
ผมก็ถ้ารัฐบาลจะทำต่อก็น่าจะปรับนะครับ ปรับรูปแบบปรับวิธีการบางอย่างนะครับ เพื่อความสมบูรณ์ ซึ่ง
ครับ
เราหวังว่าจะให้เกษตรกรดีขึ้นเนี่ยครับ ก็ต้องก็ต้องก็ต้องปรับปรุงตรงนี้นะครับ
ครับอาจารย์ฟังจากท่าทีของรัฐบาลวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรองนายกกิติรัตน์ไม่ว่าจะเป็นคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลคุณยรรยงพวงราชดูเหมือนว่าจะยังยืนยันที่จะเดินหน้าต่อคราวนี้มันก็มีคำถามตามมาอาจารย์ว่าเอาละราคาประกันหนึ่งราคาไอ้ที่โครงการรับจำนำ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยแต่ว่าขายได้จริงๆเต็มที่ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน เพราะไปติดปัญหาเรื่องความชุ่มความชื้นอะไรทั้งหลายทั้งปวง
ครับครับ
อีกด้านหนึ่งก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะที่ไม่ยอมที่จะฟังหรือว่าไม่ยอมที่จะเลิกโครงการนี้เพราะว่ามันมีบางส่วนที่ตั้งใจที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ได้รับผลจากโครงการนี้หรือเปล่าอาจารย์อย่างเช่นพวกโรงสีพวก
คือคือผมเอ่อ
ครับ
คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของนโยบายที่แถลงไว้นะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดไม่ได้ทำตามนโยบายเขาก็อาจจะอาจจะบอกว่าเอ๊ะพูดแล้วแต่ไม่ทำซึ่งวันนี้ก็เป็นประเด็นที่
ครับ
ที่รัฐบาลก็คงต้องพยายามตอบโจทย์นะครับ
อืม
ก็คือนโยบายถ้าจะชะลอหรือจะปรับเปลี่ยนจริงๆมันก็พอทำได้อยู่แต่เหตุและผลนะครับ
ครับ
นะครับนะฮะแต่ผมว่าถ้าเกิดยังคงอยู่เนี่ยก็คงต้องมีการปรับรูปแบบนะครับ เพื่อความสมบูรณ์และเพื่อที่จะได้รับผลเต็มที่นะครับ
ครับ
อาจจะติดลบน้อยลงไหมอะไรเงี้ยนะครับนะครับ
ครับ
IMF เสนอให้ใช้การจ่ายเงินโดยตรงให้กับเกษตรกรอาจารย์คิดว่าแนวทางนี้จะจะดีกว่าแนวทางรับจำนำที่จ่ายเงินผ่านโรงสีอะไรไหมฮะ
ก็ก็ก็คือถ้าทำได้แบบนั้นคือแน่นอนในในทางวิชาการเนี่ยการโดยตรงนี่ก็จะดีสุดนะครับนะครับแล้วก็เกษตรกรได้เต็มที่ได้ตรงไปตรงมานะครับผมว่าถ้าทำได้เช่นนั้นก็ก็น่าน่าจะลองพิจารณานะครับก็คือน่าแต่ต้องประยุกต์ในภาคปฏิบัตินะครับว่าวิธีการเพราะว่ากลไกตลาดตลาดของสินค้าการเกษตรนั้นก็มีลักษณะเฉพาะเหมือนกันนะครับก็ต้องเข้าใจตัวโครงสร้างตลาด
ครับ ครับ
มีเกษตรกรมีโรงสีมีพ่อค้าคนกลางผู้ส่งออกนะครับและรวมทั้งพ่อค้าและประชาชนที่เป็นผู้บริโภคด้วยในที่สุดนะครับผมว่าถ้าหากจะให้เกษตรกรได้ประโยชน์สูงสุดก็ทุกส่วนนี้คงจะต้องบางส่วนเนี่ยต้องรับภาระบ้างนะครับเช่นราคาสินค้าเกษตรสุดท้ายที่ผู้บริโภคไปซื้อตามร้านอาจจะสูงขึ้นไหมซึ่งหลายประเทศก็ใช้กลไกนั้นอย่างประเทศไต้หวันเป็นประเทศหนึ่งที่ใช้วิธีการในการดูแลเกษตรกรจนประเทศเขาเนี่ยเกษตรกรค่อนข้างจะมีศักยภาพสูงและมีฐานะดีนะครับ
ครับ อืม อืมอืมครับครับเอาละฮะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มนตรี
ครับ
ครับครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
นะครับอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับรองศาสตราจารย์ดรมนตรี
ดรมนตรี โสคติยานุรักษ์นะผู้อำนวยการหลักสูตรรัฐศาสนศาสตร์
โสคติยานุรักษ์นะครับ อืม
มหาบัณฑิตนะของสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์นะหรือนิด้านะครับนะก็
ครับ อืมอาจารย์ก็มองสองด้านนะครับก็คือมันก็มีทั้งข้อดีและก็เสียแล้วที่สำคัญก็คือต้องมานั่งดูนะครับว่าจุดหลักจริงๆเนี่ยต้องการอะไรนะครับแล้วก็
ครับแล้วก็มีจุดอ่อนจุดแข็งจุดอ่อนก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะโดยเฉพาะกระบวนการถ่ายเทข้าวออกไปนี่นะ
ครับแต่ว่าความจริงโครงการนี้ ทาง ครับทางรัฐบาลก็ดูมันจะประกาศแล้วนี่ว่าจะมีการพิจารณาใหม่นะวงเงินเนี่ยถ้ายังอยู่ถ้าโครงการนี้ยังอยู่นะครับแต่ว่าวงเงินอาจจะไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคราวนี้ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ยนะครับแน่นอนเรื่องราคาที่ที่เกษตรกรชาวนาไปขายได้จริงก็จะลดต่ำลงอีกเพราะว่ามันจะมีช่องว่างที่เป็นแกลบห่างซึ่งมาจากข้ออ้าง
ก็เหลือประมาณหมื่น ประมาณสามพันบาท
ของความชื้นนี่แหละฮะประมาณ สามพัน เนี่ยตรงนี้แหละที่ที่เป็นประเด็นที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะแทนที่จะฟังก่อนนะฮะในส่วนของ IMF พยายามออกมาเตือนเนี่ยแต่ดูเหมือนจะรีบออกมาปฏิเสธตอบโต้เร็วเกินไปหรือเปล่าอ่ะก็เป็นมุมมองของภาคส่วนต่างๆที่พอจะมองได้นะคุณสมพร
ครับ ครับ ครับเอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะกลับมาเดี๋ยวมาฟังอีกฝากฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นเวทีของท่านผู้ชมที่จะร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะ IMF เสนอยกเลิกจำนำข้าวเห็นด้วยหรือไม่นะครับ